ตื่น จะนอนถึงไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ตื่น จะนอนถึงไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เสียงใคร อะ นาฬิกาปลุกเหรอ อะไรเนี่ย
ตื่น
อ๋อ
จะนอนถึง
อ๋อ
ไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เสียงคุ้นๆนะ ทำไมเสียงคุ้นๆอะไรเนี่ย
ตื่น จะนอนถึงไหน นี่มันกี่โมงกี่
ปิด นี่ไง โอ้ยนอนต่อเถอะ
ตื่น จะนอนถึง
อ๋อ
ไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
อะไรเนี่ยโอ๊ยใครต้องปลุกไว้งอ
ตื่น
ไหน
จะนอนถึง
กี่โมงกี่ยามแล้วล่ะยังไง
ไหน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ไหน ฮะ7 โมงเช้าโอ้โห เพิ่งนอนไม่ได้แป๊บเดียวเช้าขนาดนี้จะตื่นมาทำอะไรกันนะ
ตื่น จะ นอนถึงไหน
นี่จังต้องปลุกแกงแน่ๆเลยฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ยปิดปลุกไป นี่แน่ โอเคปิดปลุกเอ๊ะ เอาแล้วทำไมเปิดมือถือไม่ได้อ่ะ อะไรนี่มือถือใครอ่ะ มาอยู่นี่ได้ไงเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน อะไรเนี่ย เอ๊ะ ที่ไหนอะไม่เห็นคุ้นเลย อุ้ยจำได้ว่าเมื่อวานเรา หลับ ไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะได้ออกจากบ้านเลย หลับ เป็นไปได้ไงอะ จะว่าโดนลักพาตัวก็ไม่น่าเป็นไปได้ เฮ้ยแล้วนี่ผมเราเหรอ ทำไมผมเรา สีชมพู หน้านี้เป็นไปได้ยังไงก่อนกระจกอยู่ไหนกระจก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 โอ้ นี่สินะกระจก เอ๊ะหูกระต่ายหูของจริงว่ะโอ้ my god หูกระต่ายแบบนี้ หน้าแบบนี้ นี่มันมีกลิ่นไม่ใช่เหรอบ้านะบ้ากันนาทำไมเดี๋ยวทำไมหน่องต้องเป็นยาพิกิตด้วย อะไรเนี่ยฝันแน่ๆฝันชัวร์เดี๋ยวขอดึงแก้มตัวเองสักหนึ่งทีดิ ไอ้ที่มาโอ้ย ไม่เห็นจะตื่นเลย อะไรเนี่ย แล้ว ยังไงเนี่ยทำไมไม่ตื่นอย่าบอกนะว่า เราสลับร่างกับบิสกิตนะ ตลกแล้วแสดงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ย ถ้าสลับร่างกับบิสกิตแสดงว่าเราก็จะได้ไปเที่ยวอะสิ ด้วยเงินของบิสกิตไม่ใช่เงินตัวเองด้วย <laughs> ไหนดูสิเธอฉันจะออกไปเที่ยวข้างนอกฉันขอสำรวจตัวเธอแป๊บหนึ่ง ไหนถ้าเธอถอดตรงนี้จะเป็นยังไง โห อุ้ยยังกระต่ายลาโมเธอไอ้ไม่เอาไม่เอาไหนถอดเสื้อสิถอดเสื้อ โอ้ ถอดเสื้อ ว้าว ชุดยังกะไอดอล ว้าวอุ้ยน่ารักจัดอุ้ยจ๋วยแม่วีนี่คลอดลูกมาสวยจริงๆเลยนะเนี่ยแต่คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างกับ หูข้างบนเนี่ย ให้มันอยู่อย่างเงี้ยออกไปข้างนอกแย่แน่เลยอ่ะไหนเธอฉันว่าเธอน่าจะพับหูเก็บใส่เข้าไปในหมวกได้ปะ ใช่ไหมนะฉันรู้สึกว่า เอ๊ะ วิ ก็ได้นี่นาเรียบร้อยร้อย ไหนสิ แต่ว่าใส่เสื้อน่าจะน่ารักกว่ายิ่งเป็นหน้าหนาวๆอยู่ด้วยไหนแท้ เอ๊ะ <laughs> น่ารักมากโอเคพร้อมที่จะไปเที่ยวแล้วนะจุดนี้ทีนี้ แต่ถ้าจะไปเที่ยวเฉยๆก็ไม่ได้หรือเปล่านะ เราต้องเอามือถือไปด้วยหรือเปล่าถ้าแต่ มือถือ เข้าไม่ได้ แล้วเวลาสแกนอะไรจะรอดไหมเนี่ย งั้นลองเปิดคอมนางดูดีกว่าไหนดิ ไหนสิ โอ้ ต้องใส่รหัสผ่านอีกเหรอโอ้โหมือถือก็ใช้ไม่ได้คอมก็ใช้ไม่ได้ บิกิตกระเป๋าตังค์เธออยู่ไหน เป๋าตังค์อะไหนดูซิ อะไรอะ นี่บัตร ATM หมดเนี่ย โอ้โหแต่ถ้าบัตร ATM ไม่มีรหัสก็ไม่ได้มีเงินสดกับเขาบ้างไหมไหน นี่หรอ โอ้โห โอ้โหมีแต่เหรียญ ว้าว โอ้โห เหรียญหนักๆทั้งนั้นเลยโอ้ตายแล้วจะบ้าตายเธอไม่พก แบงค์มั้งเหรอ ฉันยิ่งเป็นพวกตื่นปุ๊บก็หิวปั๊บอยู่ซะด้วยนะพี่กิต โอ้ยไหนดูในตู้เย็นล่ะตู้เย็นมีอะไรกินบ้างแต่ถ้าคนไม่ออกบ้านแบบพิจิต แสดงว่า โห มีแต่น้ำอัดลม ตาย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 โอ้ยนี่ปิดไปเลยเธอใช้ชีวิตด้วยการกินน้ำอัดลมมันสังเคราะห์แสงหรือไงโอ้ย ยังไงก็เหอะ เรามีตังค์อยู่นิดหน่อย เราลองออกบ้านไปหาซื้ออะไรกินหน่อยดีกว่า เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงได้เข้า เสียงได้เข้า เสียงได้เข้าเฮ้ย ใคร คันจิตัวนี้มันคุ้นๆนะ อย่าบอกนะ สักหน่อยละกัน สักหน่อย
もしもし、ビスケットさん、大丈夫？今はどこ？仕事来ない？
ตัดสายไปเลยแล้วกัน แย่แล้ว เธอก็ตัดสายหัวหน้างานบิสกิตไปซะแล้วอ่ะ อุ้ยลืมไปเลยว่ายายกระตุ๋ยนี่ต้องไปทำงานนี่นะ แต่นมไม่รู้ว่าที่ทำงานบิสกิตอยู่ไหนทำงานอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักหัวหน้างานด้วย โอ๊ยตายแล้วหน่องไม่ผิด ไม่เป็นไรนะบิสกิตฉันขอให้เธอโชคดีละกัน กับการไปแก้ตัวกับบอสของเธอน่ะ ไหนๆเราก็สลับร่างกันแล้ว โชคดีที่ยังมีกุญแจบ้านอยู่ งั้นฉันล็อกบ้านให้เธอแล้วนะ เอาล่ะ ทุกคน ไปเที่ยวกัน อิเตคิมัส